Alpine ก็ แปดหกหนึ่ง อี นะครับ ก็กดปุ่มเมนูเนี่ยครับ เพื่อเข้าโหมด Setup นะครับ เมื่อกดมาจนเลื่อนมาเรื่อยๆ จนถึงคำว่า Setup นะครับ ก็กดปุ่มโหมดนะครับ นะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ ใช้ปุ่มลูกศรซ้ายขวาเนี่ยเลื่อนไป เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่า aux นะครับ aux เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะปัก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  aux เมื่อเจอ aux แล้วนะครับ ก็มากดปุ่มโหมดเพื่อเข้าไปในเมนูอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า
แล้วก็
ยกนิ้วยกนิ้วนิ้วรู้อีก
ทีนี้ก็ทำการเลือกนะครับ จากเดิมเนี่ยถ้าเป็น aux off เนี่ย เราก็บิดลูกกลิ้งเนี่ยครับ
ต้องมาดูก่อน
เพื่อ เพื่อที่จะเปลี่ยนให้เป็น on นะครับ เนี่ยครับ หมุนก็เป็น on พอเป็น on ปุ๊บกดโหมด Setup อีกทีหนึ่งแล้วก็ออกมาข้างนอกนะกดจนออกมาข้างนอก Return นะครับ อันนี้คือสิ้นสุดกระบวนการตั้งโหมด aux on นะครับ ซึ่งต่อไปก็สามารถที่จะสัมผัสหน้าจอข้างบนได้นะครับ